วันนี้เราก็จะพาไปดูนะครับเป็นหูฟัง ONIKUMA ตัวนี้ก็คือจะเป็น K สิบ Pro นะครับนี่กล่องอย่างนี้เลยนะจริงๆมันมี K สิบ ธรรมดาแล้วตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เป็น K สิบ Pro นะครับก็คือทำมาเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะอย่างมากๆมีต่างแค่ไฟหลักๆที่เห็นข้างนอกนะ ส่วนข้างในเนี่ยเหมือนเคยถามแบรนด์แล้วว่าแบรนด์บอกว่าไม่ต่างกันมากนะครับแต่พี่ดาวบอกว่าตัว K สิบ Pro เนี่ยเสียงดีกว่า K สิบ ธรรมดาไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไป test ไมค์ดูนะครับว่าประมาณไหนมันจะต่างกับตัว K สิบ ธรรมดาที่ตรงเนี้ยมันจะทรงไม่เหมือนกันนะถ้า K สิบ ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าหกเหลี่ยมมาแบบว่าทุกมุมอะไรอย่างนี้นะครับแต่อันนี้มันจะเหมือนแบบว่าเหมือนหักเข้ามาหน่อยเป็นดีไซน์ว่าเท่ๆหน่อยนะครับแล้วก็ตรงเส้นนี้จะมีไฟด้วยนะครับเดี๋ยวเสียบไฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ตัวไมค์นะพับเก็บขึ้นได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือเราไม่ใช้เนี่ยก็พับขึ้นอย่างนี้นะครับการเชื่อมต่อเป็นแบบแจ็คนะครับผมซึ่งถ้าใครต่อ PC เนี่ยในกล่องมีแจ็คแถมมาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับผมส่วนใครต่อมือถือก็สามารถต่อตรงได้เลยนะครับหรือถ้าใครมือถือเป็น Type C หรือเป็น Lightning ก็หาหางหนูมาแปลงเพิ่มเติมได้นะครับสั่งซื้อเอานะแล้วก็ ยู เอส บี อันนี้เป็นแค่ไฟเลี้ยงนะครับไม่มีผลต่อเสียงนะครับผมไม่เสียบก็ใช้ได้เสียบก็มีไฟเท่านั้นนะครับนี่ส่วนนี้ฟองน้ำของเขานะครับมันก็ไม่ได้ลึกมากไม่ได้หนามากนะครับแต่ก็เป็นทรงรีกับค่อนข้างใหญ่อยู่นะเออนี่นะครับผมมีตะกงตะแกรงข้างในด้วยนะฮะเวลาใส่ก็ประมาณนี้ ไม่ได้พอดีหูมากไม่ได้แน่นหน้าขนาดนั้นนะครับไม่ได้ปิดแบบมิดร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็คือแบบว่าก็ไม่ได้เจ็บอะแต่ถ้าใครหูใหญ่หรือว่าหูที่ยาวมาหน่อยนึงเนี่ยอาจจะแบบอยู่บนหูแล้วอาจจะบีบหูได้นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ในการใส่ของ K สิบ Pro นะครับอ่าต่อมานะครับมา test เสียงไมค์ตัวนี้กันนะครับอันนี้เป็นเสียงไมค์ test จาก K สิบ Pro ตัวนี้นะครับผมอ่าลองพับขึ้นดูสวัสดีครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเอาลงมานะครับผมเสียงเป็นไงบ้างนะแล้วก็ตรงนี้มี controller ไมค์ด้วยนะครับไว้ปรับระดับเสียงหูฟังได้แล้วก็ปิดเปิดไมค์ได้นับ mute ไมค์ได้ลองดูนะครับหนึ่ง สอง สี่อ่ะ สามารถ mute ไมค์ได้นะครับผมตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะในตัวของ controller แล้วก็การ test ไมค์ของ K สิบ Pro ตัวนี้นะครับโดยรวมตัวนี้นะครับผมถ้าภายนอกเนี่ยอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับกับตัว K สิบ ธรรมดานะส่วนตัวนี้เนี่ยสายที่ได้มาเนี่ย สองจุดสอง เมตรนะครับแล้วก็ขนาดตัว driver speaker เนี่ยตัวนี้ประมาณ ห้าสิบ มิลเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะถ้าพูดเรื่องสเปคไปก็อาจจะว่าเอองงไม่เห็นภาพนะครับก็เดี๋ยวลองอาจจะเปิดเพลงให้ฟังเล็กน้อยแล้วกันนะมาดูว่าเบสมันจะตึบหรือขนาดไหนประมาณไหนนะ
ทำไม ถ้าชอบเขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักทีหยุดทำดีให้กันเธอ ขอทีเธอเลือกเขาเลยได้ไหม อยู่กับเขาเธอเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหว
ก็ประมาณนี้เลยนะครับโดยรวมเรื่องของฟงของไฟเนี่ยก็แบบนี้นะครับผมมันเป็นไฟวิ่ง อาร์ จี บี แบบนี้เรื่อยๆเลยนะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะเรื่องของไฟก็แบบนี้นะครับผมก็ราคาเนี่ยน่าจะไม่เกิน แปดเก้าร้อย นะน่าจะ แปดร้อยเก้าสิบ มั้งประมาณนี้นับในตัวของ ONIKUMA K สิบ Pro นะครับผมการเชื่อมต่อ สามจุดห้า นะจ๊ะ